เดี๋ยวตอบคำถามพี่น้องเพิ่นจักหน่อยเนาะครับเนาะเพิ่นถามว่า อ้ายไปจักปีแล้วจ้า เกาหลีใต้หรือเกาหลีเหนือว่าซั่นเนาะครับเนาะก็ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ บางคนมาเห็นผมลงคลิปก็อาจจะยังบ่ทันรู้ว่าผมมาโดนบันไดแล้วนะครับเนาะ ผมก็สิบเอ็ดปีพอดีนะครับนะมาวันที่สิบสามเนาะมาฮอดเกาหลีวันที่สิบสี่ตุลา สองห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหกบ่ ประมาณนี้ล่ะ ปีสองพันสิบสามนะ ปีคริสตศักราชสองพันสิบสามปีนี้ก็สองพันยี่สิบสี่นะครับผม ก็สิบเอ็ดปีพอดี ก็บ่คิดว่าสิมาโดนปานนี้ดอกนะครับมากับอันนี้เด้ สอบมากับ อ่า อี พี เอส Thailand นะครับ สมัครสอบนำกันกับเมีย นะนี่คือหน่วยงานของกรมแรงงานนะครับ หน่วยงานของกรมแรงงาน อี พี เอส Thailand เป็นความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ส่งแรงงานไทยมาเกาหลีนะครับ ซึ่งมีอยู่นำกันสิบหกประเทศผมก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครสอบกับเมีย ไปสมัครสอบอยู่อุดรนั่นแหละจัดหางานจังหวัดอุดร สมัครสอบทั้งผัวทั้งเมีย แต่ว่าสมัครสอบนี่ก็สมัครสอบแล้วก็หาที่เรียนได้บัดนี้ เออหาที่เรียนก็เงินเรียนบ่มี <laughs> เงินเรียนก็เลยตัดสินใจเรียนคนเดียวเออผมก็เรียนผู้เดียว เรียนแล้วๆยังมื้อแลงก็มาสอนเมียจังซี่นะเออโอ้ยหลายอย่างหลายแนวกว่าสิได้มาก็ได้ นะครับก็ตัดสินใจสอบนำกันสอบก็สอบพร้อมกันเด้ผมกับยายตุกอะ ไปสอบนำกันแต่ว่าเราสอบบ่ผ่านนะผมก็สอบผ่านคนเดียวนะครับนะก็เลยได้มาเกาหลีใต้นะครับนะ ถามมาว่าอยู่เกาหลีใต้หรือเกาหลีเหนือเนี่ยนะ ก็เรียกว่าอยู่เกาหลีใต้นะครับเกาหลีเหนือเพิ่นยังบ่ทันเปิดรับสมัครสอบอยู่ <laughs> คันเพิ่นเปิดรับสมัครสอบก็บ่แน่หรอกนะครับเนาะอืมอาจสิมีคนไปอยู่ไปคือเก่าล่ะคนไทยเฮาน่ะบ่มีย้านดอก ย้านนี่หยังเว้ย อยู่ไสก็คือกันล่ะคือประมาณนี้ล่ะมองใดเขาให้เงินหลายก็ไปอยู่แล้วคนไทยเฮาเปิดมาที่แหละครับบ่ไปรวดนะครับนะ แต่ว่าผมก็อยู่เกาหลีใต้เด้อครับเด้อ สิบเอ็ดปีแล้วล่ะอยู่นี่ ก็บ่ว่าสิอยู่โดนปานนี้ดอกอืม เมียนำมาเมียมาแล้ว ลูกก็มาอีกเด้อบาดทีนี้กว่ามันสิได้ยาวได้บาดนี้ อืมก็ยังบ่รู้ล่ะว่าสิอยู่อีกโดนปานใดอันนี้ตอบบ่ได้นะครับก็ต้องแล้วแต่วาสนาคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดกำลังเรียนกำลังจะสอบอยู่ก็ขอให้ตั้งใจได้ยินข่าวว่าเขาจะเปิดรับสมัครผู้หญิงเร็วๆนี้ล่ะ นะครับรอบอุตสาหกรรม ใครอยากมาก็เตรียมตัวดีๆนะครับตั้งใจเรียนตั้งใจสอบ ผมนี่บ่แม่นธรรมดากว่าผมสิสอบผ่านผมก็ตั้งใจคักคือกันนะครับ เออเงินสิเรียนบ่มีเนาะคิดเบิ่ง สมัครสอบแล้วเพิ่นว่าให้หาที่เรียนนะ สมัยตะกี้มันมันบ่มีอินเทอร์เน็ตคือซุมื้อนี้เนาะมันหายากมีอยู่แต่หายาก คันมันมีอินเทอร์เน็ตคือซุมื้อนี้ก็ผมก็อาจจะว่าไปเรียนโรงเรียนก็ได้หาเรียนนำ YouTube หาเรียนนำเฟซหยังก็ได้จังซี่นะ แต่ว่าตะกี้เฮาบ่รู้จักอิหยังบ่มีหม้องให้เรียนให้หยังก็ไปเรียนโรงเรียนนะครับ นะไปเรียนที่โรงเรียน เงินบ่มีก็เรียนคนเดียวก็ยังว่ายามมื้อแลงมามาสอนเมีย บ่ตั้งใจอีหลีบ่ได้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวนี้มันมันสอบยากครับ ผมนี่อ่านหนังสือ จนว่าฮอดห้าทุ่มทุกมื้อ อ่านทุกมื้ออ่านอันเก่าเขียนอันเก่าทั้งอ่านทั้งเขียนอันเก่าคำศัพท์นะครับ ฮอดห้าทุ่มซุมื้อค่อยไปนอนยามมื้อเช้าตื่นมาแล้วตีสี่ดิ ตีสี่ลุกมาอ่านเขีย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 นแล้วก็อ่านคำเก่าเขียนแล้วก็อ่านคำเก่า เออยามไปโรงเรียนก็ ครูถามหยังนี่ผมก็ตอบตอบได้นะตอบอ่าเป็นคำศัพท์อย่างผมก็พอได้อยู่ตะกี้ก็ได้มันต่อไปมันซุมื้อมันจะลืมแน่แล้ว โอ้ลำบากครับตะกี้เที่ยวไปเรียนเที่ยวเขาไปเรียนในอุดร อืม บัดที่นี่เรียนเรียนได้ยี่สิบมื้อเนาะ ก็คือความหมายว่าเดือนนึงนั่นแหละมันก็มันบ่พอเดือนหรอกเพราะว่าเฮาหักเสาร์อาทิตย์ออกบ่ก็ซ้ำเรียนยี่สิบกว่ามื้อ เรียนจบแล้วเฮ็ดได้บัดนี้ความตั้งใจของผมนี่ ผมบ่มีเงิน สิมาเกาหลีบัดไปหาเงินต่อ เรียนจบครบเดือนนึงแล้วไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ไปเฮ็ดงานก่อสร้างไปอยู่กับผู้รับเหมาเพิ่นไปเฮ็ดงานก่อสร้าง นะครับ ก่อนที่ผมจะสมัครสอบนะผมก็อยู่กรุงเทพนะผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ เขาเจ้าเปิดสอบเปิดรับสมัครเดือนกันยาวันที่สอง ผมนั่งรถไฟฟรีกลับมา นั่งรถไฟฟรีกลับมาสมัครสอบกับเมียไปสอบกับไปไปรับไปไป สมัครกรอกเอกสารสมัครสอบกับเมีย พอสมัครสอบแล้วไปเรียนเรียนจบพอแล้วไปเฮ็ดงานกรุงเทพก็ขี่รถไฟฟรีไปเฮ็ดงานกรุงเทพคือเก่า นะจนว่ามื้อเขาจะสอบแม่นบ่เออ ถึงกำหนดที่เขาจะสอบ ผมกลับจากกรุงเทพนั่งรถไฟฟรีจากกรุงเทพ มาสอบ อยู่อุดร สอบแล้วแล้วก็รอสัญญาจ้าง เออรอสัญญาจ้าง พอสัญรออยู่หนึ่งปีสัญญาจ้างออก เขาให้ไปกรอกเอกสารให้ไปเซ็นใบสัญญา ผมก็นั่งรถไฟฟรี <laughs> ไปเซ็นใบสัญญาอยู่กรุงเทพอีกก็มันพูดบ่มีเงินเนาะ มันธรรมดาเด้กว่าสิได้มานี่พี่น้อง ไปนั่งรถไฟฟรีไปรอบที่สี่ไปเซ็นสัญญา เซ็นสัญญาจ้างแล้ว บาดนี้ก็ กลับมาหัวลำโพงอีกบัดนี้ หมู่หมู่นั่งบ่ให้ผมขี่แท็กซี่ เพิ่น พาผมขึ้นรถเมล์สองต่อ ผมไปว่าเป็นเนาะผมบ่เคยเข้ากรุงเทพ ผมบ่ค่อยได้เข้ากรุงเทพมันหมู่มาส่งรถผมขึ้นรถเมล์สองต่อ ต่อต่อที่ต่อที่สามนี่เป็นหัวลำโพงหรือสองต่อบ่แน่ใจนะ เออนั่นล่ะมาหัวลำโพงแล้วก็นั่งรถไฟฟรีกลับบ้านรอบที่ห้า นะครับฮอดมือบินผมยังว่าผมสิขี่รถไฟฟรีอีกอยู่หมู่เลยว่าโอ้บ่ไปนำเด้อกันขี่รถไฟฟรีว่าซั่นก็เลยได้พากันขี่รถทัวร์ มามื้อสิบินนะครับ เพราะมันธรรมดาเด้กว่าสิมาฮอดเกาหลีนี่มันโอ้ยลำบากผมก็เด้บ่มีเงินเนาะ ผู้มีเงินก็ใครแหน่บัดที่นี่คันซั่นผมสิเห็นคุณค่าของเงินคักบ่กว่าสิหาได้เนาะ กว่าสิได้เข้ามาเฮ็ดงานเกาหลีนี่มันสิธรรมดาเนาะ ผมได้มาแล้วผมก็เลยว่าเออเอามันคักๆซะก่อนจังซี่นะ ให้มันสิ อันก็เครื่องของซะก่อนค่อยสิเมื่อซั่นนี่มันยังส่องเบิ่งก้นของก็ยังเห็นก้นของอยู่ซั่นเดะเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้ หาบ่หมานนำหมู่หาปลาก็ได้ นะครับ ผู้ใดสิมาก็ตั้งใจเรียนเอาบ่ตั้งใจอีหลีบ่ได้คนสมัครหลายคนสมัครหลายโควตาน้อยอันนี้ผมเห็นใจนะครับจักสิเฮ็ดจั่งใด คนสมัครหลายอีหลีคนสอบเป็นหมื่นเหนียว เอาแค่พันกว่าคนนี่ สองพัน คนจังซี่ คะแนนมานี่คะแนนก็ตัดสูงบัดทีนี้ แม่นแท้ผู้หญิงคนสมัครหลายผู้หญิงแฮ่งเรียนเก่งสมัคร อันแฮ่งเรียนเก่งเรียนเก่งแล้ว คะแนนได้หลายบัดทีนี้มันตัดคะแนนสูงบัดทีนี้ เนี่ยนะโอ้ยมันคนบ่เก่งอีหลีก็บ่ได้มาคือว่านะผมก็เข้าใจอยู่เด้ผู้หญิงเขาแฮ่งบ่ค่อยเลือกบัดทีนี้ งานผู้หญิงที่จริงมันก็หลายอยู่แต่ผมบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือบ่ค่อยเลือกผู้หญิง นี่ล่ะคันผู้หญิงตกงานหางานยากความซุมื้อนี้ ผมก็เลยบ่ค่อยอยากเว้าบ่ค่อยอยากประกาศอีหยังให้นั่นล่ะผู้ใดสิมาก็พากันหาข้อมูลเอา ผมก็ได้แต่ เออ โดนๆค่อยประกาศเทื่อนึงค่อยเว้าเทื่อนึงเรื่องสมัครมาเกาหลีนะครับพี่น้องครับ โอ้ผมก็มาฮอดมื้อนี้สิบเอ็ดปีแล้วผมก็ยังว่าโอ้เฮาก็อยู่ได้โดนคักเนาะซั่น อันคือจังคราวเดียวนึงเด้ สิบปีสิบเอ็ดปีคือจังมันแป๊บเดียวนึงพี่น้อง ผมก็ว่ามันผมพึ่งมาไวๆนี่ <laughs> เออโอ้ไปมาปั๊บตัวคราวเดียวสิบเอ็ดปีแล้วตัวเดียวซั่น สิไปอยู่บ้านยามใดเลยยังบ่ทันรู้อยู่ว่าเจ้าของสิกลับไปอยู่เมืองไทยยามใด <laughs> อันนี้ก็ยังบ่ทันรู้อนาคตเจ้าของเอามื้อใดก็มื้อนั้นผมก็เลยว่าจังซี่ผู้ลางคนอยู่ยี่สิบปีแล้วพาสปอร์ตห้าใบแล้วผู้ลางคนในเกาหลีผมเงือดหลายไปเฮ็ดพาสปอร์ตพร้อมกันวันวันที่สิบสามเดือนแปด ผมเหลี่ยมที่ห้าแล้วด้วยลูกพี่ว่าซั่นยี่สิบปีแล้วอยู่เกาหลีว่าซั่นป้าอยู่กับอยู่เนี่ยแต่ผมว่า ทั้งนี้ว่าอยู่สิบเอ็ดปียังว่าเจ้าของมาโดนแล้วจังซี่นะนะครับมื้อนี้มาฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อมาตอบคำถามเพิ่นนั่นล่ะมาได้จักปีแล้วอยู่ประเทศใดอยู่เกาหลีใต้หรือเกาหลีเหนือว่าซั่น เกาหลีใต้นะครับเด้อ มันบ่ได้เป็นประโยชน์อิหยังดอกมาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆผู้ใดอยากมาก็ตั้งใจเรียนเอานะครับอยากสอบก็ได้ นะนี่แหละเสียสามารถของผมโอ้ย คันบ่ได้เสียตัวนี้ก็ชีวิตผมคือสิบ่คือสิ คือสิบ่มีคือซุมื้อนี้ นะครับก็บ่ลืมบุญลืมคุณ อ่าหน่วยงาน อี พี Thailand นะครับ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ยฝนตกมื้อนี้ก็ได้